โดยสสอุบลศักดิ์บัวหลวงงามรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาอุปสรรคในการจัดบริการสาธารณะกิจกรรมสาธารณะแนวทางในการแก้ไขเรื่องการถ่ายโอนภารกิจด้านการพัฒนาแหล่งน้ำที่ถือครองส่วนท้องถิ่นและคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาการจัดตั้งและหน่วยงานส่งเสริมการกระจายอำนาจและการพัฒนาการปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับชาติสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านลงพื้นที่ไปที่ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับหน่วยงานผู้บริหารท้องถิ่นนะครับรวมถึงข้าราชการส่วนท้องถิ่นเกี่ยวกับการจัดตั้งหน่วยงานส่งเสริมการกระจายอำนาจและการพัฒนาปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับชาตินะครับโดยทางด้านของรองศาสตราจารย์ชัดเฉลิม สุทธิพงษ์ประชาอนุกรรมาธิการนะครับท่านก็กล่าวนะครับว่าจากการศึกษาของอนุกรรมาธิการที่ได้มีการเชิญผู้แทนส่วนราชการแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลก็พบนะครับว่าปัญหาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเกิดจากระบบกฎหมายแล้วก็ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของประเทศไม่มีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความคล่องตัวต่อการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จำเป็นในการทำงานเชิงรุกในพื้นที่ ส่วนราชการนะครับที่มีหน้าที่อยู่ภายใต้สังกัดกระทรวงกรมที่แตกต่างกันก็อาจจะทำให้ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนภารกิจได้อย่างเป็นเอกภาพรวมถึงกฎหมายว่าด้วยกำหนดแล้วก็แผนขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตอนนี้เนี่ยท่านบอกว่าไม่มีสภาพบังคับใช้นะครับในกรณีที่ส่วนราชการไม่ปฏิบัติตามแผนโดยเฉพาะด้านการถ่ายโอนภารกิจ นอกจากนี้องค์กรอิสระที่เขาทำหน้าที่ป้องกันแล้วก็ปราบปรามการทุจริตเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจในบทบาทหน้าที่ของอปท.อย่างเพียงพอในขณะที่ผู้กระทำการทุจริตกลับไม่ได้รับการลงโทษตามกฎหมายอีกทั้งยังเกิดจากนโยบายของรัฐบาลที่ไม่ชัดเจนนะครับในการส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็การกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งก็ระบุไว้ด้วยนะครับว่ามาตรการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาก็คือจะต้องไปแก้ไขกฎหมายอย่างเช่นกฎหมายประมวลรัษฎากรประมวลกฎหมายที่ดิน กฎหมายเกี่ยวกับวิธีการงบประมาณปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง นะครับแล้วก็ระเบียบวิธีการบริหารงบประมาณที่เกี่ยวข้อง แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องนี้เองทางคณะอนุกรรมาธิการเนี่ยก็เห็นนะครับว่าสิ่งที่ควรจะดำเนินการโดยเร่งด่วนตอนนี้เนี่ยก็คือจะต้องลงไปปฏิรูปส่วนราชการที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงเกี่ยวกับการปกครองส่วนท้องถิ่นเสียก่อนแล้วก็การกระจายอำนาจด้วยการยุบรวมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับคณะ ทำงานในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับให้เป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาใหม่นี่นะครับ